สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้จินสิพามากิน ตำถั่วนี่ตำถั่วตำถั่ว ตำถั่วปลาแดกนัวๆเผ็ดๆเลยนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีไก่ทอดนี่ มีไก่ทอดแล้วก็มีแคบหมูนี่ ไก่ทอดไก่ทอด นี่แล้วก็มีแคบหมูนะจ๊ะทอดเองก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกันเลยผัก มีผักบีบีคอร์สนิดนึงเนาะจ้ะ มีข้าวเหนียวไปกินกันเลยค่ะ นี่ไก่ทอดไก่ทอดนี่ โอ้ยจินก็สิเอาวางไว้ นี่ไก่ทอด วางกับแคบหมูนี่แหละแคบหมูก็สิ จินซื้อหนาเซเว่นนะจ๊ะ มาแซ่บๆกันเลยพี่น้อง ตำถั่ว ใส่บะเขือเหลืองนำเนี่ย สดๆเลย ไก่ทอด ซื้อหนาเซเว่นเนาะจ้ะ แคบหมูทอดเองนะจ๊ะ ผักเบบี้คอส ไก่เซเว่น ไก่ซื้อเซเว่น ไม่ใช่ไก่ในเซเว่น อุ้ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ะ มะเขือเหลือง กรอบๆเลยพี่น้อง สดเลยพี่น้อง ไก่ทอด โอ้โหตำถั่ว สุดแซ่บ สดเอาเลย มันถึงจะได้ ไก่ทอด แคบหมูเวลาอยากกินกระทอดนะจ๊ะเนาะ ซื้อมาแบบเป็นแห้งๆอ่ะ กรอบดีๆแผ่นใหญ่ๆเลย มาจากร้านไทยใหญ่ ไก่ แซ่บแซ่บ โอ้ อิ่มแล้วค่ะ สำหรับคลิปกินตำถั่วเนาะจ้ะ เผ็ดๆ ปลาแดกนัวๆ กินกับแคบหมูไก่ทอด สุดยอดเลย มีบักเขือเหลืองนำใส่ตำถั่วนะจ๊ะ กรอบๆ เลย ก่อนไปจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบนะคะเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ